ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ผมเปิดพระของ เอฟ ซี หลายกล่องนะหลายกล่องแต่ว่าเอาที่ องค์ที่แบบน่าสนใจนะองค์ที่น่าสนใจแล้วก็องค์ที่หายากๆนะตามเพจหรือตามอะไรเนี่ย คือไม่ค่อยเห็นผ่านตาผมใช้คำว่าไม่ค่อยเห็นผ่านตานะครับ บางครั้งก็มีหลุดมานะมีหลุดมาอ่าอย่าง องค์องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นวัดอิน เจ็ดชั้นหูบายสีอ่ะองค์นี้นะผมให้ดูหลังก่อนนะทำทำไมถึงให้ดูหลังเพราะว่าผมอยากจะให้เทียบกับ องค์นี้วัดระฆัง นะครับองค์นี้วัดระฆังของ พระอาจารย์เมืองยะโสนะครับนมัสการนะครับพระอาจารย์ อ่ะเดี๋ยวผมลงให้พระอาจารย์ดูองค์ที่ได้เช่านะครับองค์ที่ได้เช่าไปทีละองค์นะ องค์นี้ นะครับพิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์ ผมให้ดูหลังก่อนให้ให้ดูหลังเห็นเห็นไหมสีไหมครับ วัดระฆังนี่จะออกสีวรรณะเหลืองนะส่วนวัดอินจะออกไปทางผิวงาที่มีวรรณะ อม อาจจะบอกว่าขาวนวลๆนะผมใช้คำว่าขาวนวลๆองค์นี้เหลืององค์นี้ขาวนวลๆดูหลังก่อนดูหลังก่อน ดูหลังของวัดอินก่อน อันนี้ในยุคสมเด็จนะอันนี้ในยุคสมเด็จนะครับไม่ใช่หลวงปู่ภูนะ อ่านี่ครับนี่คือพระเนื้อ ในยุคสมเด็จเลยอันนี้ด้านหลัง ส่วนของสมเด็จโตนะ วัดระฆัง นี่ ด้านหลังนะครับ อ่านี่นะอันนี้อันอันนี้ด้านหลังที่เป็นพระที่มีอายุนะ ผมพลิกมาด้านหน้านะครับ ผมพลิกมาด้านหน้าด้านข้างก่อน อ่าองค์นี้หนาบางไม่เกี่ยวนะครับหนาบางไม่เกี่ยวครับแต่ถ้าเนื้อหาแบบนี้ มาได้เลยนะครับมาได้เลยองค์นี้เป็นผิวแตกลายล่าสุดที่ผมลงคือฐานคู่นะฐานคู่ล่าสุดนะครับ อ่า ฐานคู่ล่าสุด ผม อ่าปิดนะปิดปิดปิดนะครับฐานคู่นี้ปิดแล้วนะครับปิดแล้วต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับสอบถามกันเข้ามา เยอะมากพอสมควรนะครับ อันนี้ด้านข้างนะ เนี่ยครับผิวแตกลายที่มีอายุนะ องค์นี้คือต้องบอกก่อนว่าเหลือง ผิวเหลืองแล้วก็ผิวฉ่ำเลย มาเทียบกับวัดอินนะเห็นไหม นี่วัดอิน เจ็ดชั้น อุ้ย หาไม่ง่ายครับ <laughs> หาไม่ง่ายอันนี้ด้านข้างนะอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้านะนี่ เห็นไหมครับ หลายๆคนก็น่าจะเห็นบ่อยนะ พิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์ องค์แบบนี้นะครับ หลายๆคนเห็นบ่อยนะ นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมมีหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้อนะ มีอ่ะองค์นี้คือเนื้อ ผิวงาแตกลาย ผิวนี่เหลือง นะครับผมใช้คำว่าผิวเหลืองเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับว่า ทำไมถึงหายากนะครับ บางองค์ก็ไม่ใช่ผิวลักษณะแบบนี้ นะครับบางองค์ไม่ใช่ผิวลักษณะแบบนี้ ลองดูนะครับลองดู อ่าตำตำหนินิดนึงคือ ด้าน อ่าด้านซ้ายองค์พระนะด้านด้านซ้ายองค์พระ นะครับ มุมบนนะครับกระเทาะ บิ่นนะครับแล้วก็จะเห็นเนื้อในที่เป็นเนื้อสี อมเหลืองนะครับ อ่าสององค์นี้ นะครับคนละวัดอันนี้เจ็ดชั้น นะครับกู่วัดอิน อ่านี่เจ็ดชั้นกู่วัดอินนะครับ ลองดูนะวัดอิน บางขุนพรหมนะครับ ส่วนอันนี้เนื้อวัดระฆัง ผิวแตกลาย อ่ะ ส่องไปส่องวัดอินก่อนนะเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี พอจะ ได้มองเปรียบเทียบกันออกนะครับ แบบนี้ หา ยากมากๆครับ ผิววัดอินเนื้อ ผิวงาที่เป็นสี ขาวนะครับ นี่นะครับ แตกลายเหมือนกันแต่ว่าแตกลายไม่ใหญ่ นะครับแตกลายไม่ใหญ่ อันนี้เจ็ดชั้นหูบายสี เผื่อไปเจอนะครับ บางคนดู ดูไม่ออกนะบางคนดูไม่ออกดู คือไปเห็นพระสายโรงงานที่เขา แบบโอ้โห <laughs> ทำเก่ามาแบบ อุตลุดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยพระที่เป็นพระแท้ เดี๋ยวนะผมให้ดูว่าโอ้ยิ่งยิ่งยิ่งดูข้างเนี่ยยิ่งดูง่าย นะของของเจ็ดชั้น วัดอินนะ ยิ่งดูข้างเนี่ยยิ่งดูง่าย เป็นไงครับ นี่แหละครับลองหาดูนะครับ <laughs> ลองหาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกับองค์นี้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับ เอา เอาเลื่อนนะเอาเลื่อนนะเอาแบบเลื่อนไปนะครับแบบเลื่อนไปหาน่าจะพอดูง่ายนะครับ น่าจะพอดูเข้าใจ อันนี้แตกลายแต่แตกไม่ใหญ่นะครับแตกเล็ก พอเลื่อนมาหา องค์นี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผิวลายงา เนื้อ ฉ่ำอายุ เห็นไหมครับ พิมพ์ไม่ลึกนะผมย้ำเลยว่าพิมพ์ไม่ลึกองค์นี้นะครับ อ่า องค์นี้พิมพ์ไม่ลึกเลยนะครับ เห็นไหม พิมพ์ตื้น เห็นไหมแต่ว่าผิวท่านน่ะโอ้โห เห็นไหมแบบนี้คือ โอ้ย <laughs> ลองหาดูครับลองหาดูอันนี้ของพระอาจารย์เมืองยโสนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูตรงจุดที่แตกด้วยแต่ผมให้ดูผิวของท่านก่อนครับผิวของท่านก่อน เผื่อ เอฟ ซี ไปเจอนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีของอีกท่านหนึ่งด้วย ที่จะมาเปรียบเทียบนะครับ พิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวกัน แต่ เนื้อ ไม่เหมือนนะเนื้อผมใช้คำว่าไม่เหมือน เพราะอะไรครับเพราะว่าผม <laughs> องค์นั้นผมไม่ได้เช่านะผมส่งกลับ นะครับ อ่าเจ้าของพระผมผมยังไม่ได้ส่งกลับนะแต่ผมเอามาให้เทียบพอดีครับเจ้าของพระนะครับ อ่า องค์นี้นะองค์นี้ผมลงแบ่งนะองค์นี้ผมลงแบ่งนะครับ รายละเอียดอยู่หน้าโพสต์ นะครับรายละเอียดอยู่หน้าโพสต์ตอนนี้เลยนะครับ ราคาเปิดนะ ถ้าไม่บิ่น นะครับถ้าไม่บิ่น อ่า ราคาพุ่ง <laughs> ราคามากกว่านี้เยอะครับถ้าไม่บิ่นเนี่ยราคามากกว่านี้เยอะครับ เนี่ย แต่ว่า ไม่ได้หักนะผมใช้คำว่าไม่ได้หักแล้วเป็นเนื้อองคูผิวแตกลายนะครับผิวลายงา บิน แบบนี้ ราคา ที่ผมลงไว้ ผมว่าหาไม่ง่ายครับ หาไม่ง่าย นะครับอันนี้ผมวางของวัดอินก่อนนะครับ รายละเอียดนะครับไปพร้อม กรอบ ไมคอนนะครับผมไปพร้อมกรอบไมคอน ราคาเปิดผมเขียนไว้อยู่หน้าโพสต์ ประมูลทางช่องทางบ้านชมพูนะ ผมใช้คำว่า บางคนบอกว่า เข้าไปบ้านฟ้าผมไม่ได้อัปเดตเลย นะครับบ้านฟ้าผมไม่ได้อัปเดตนะครับ บ้านฟ้าไม่ค่อยได้เล่นครับ <laughs> ไม่ค่อยได้อัปอัปอัปเดตเท่าไหร่นะครับ แต่บ้านเขียวนะบ้านเขียวช่องทางติดต่อนะ นี่นะครับ ช่องทางติดต่อบ้านเขียวนะ อ่า มีแอดนำหน้านะครับมีแอดนำหน้านะ โอเคนะครับ อ่าถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับจะปิดช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ ลองดูครับอันนี้ก็ถือว่า สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์นะครับ มวลสาร จุดดำ นะครับ จุดแดง มวลสารที่เป็นสีเหลือง นะครับ โอเด่นชัดมาก มวลสารที่เป็นสี อ่านี่ครับ เม็ดพระธาตุที่เป็นสีเทาๆอ่านี่นะ เราจะเห็น เห็นเยอะนะใน บางขุนพรหมเราจะเห็นเยอะนี่ครับเห็นไหม เม็ดนี้เม็ดนี้นะครับเม็ดพระธาตุนะเม็ดใสๆนี่แหละครับ เม็ดใสเม็ดขาว องค์นี้มีมีร่องรอยการฝนขอบเข้าเลี่ยมสมัยก่อนนะเจ้าของเดิมมีการฝนขอบเข้าเลี่ยมครับ เอาของของท่านอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูครับของท่านอื่นผมพาไปดูก่อน แต่ว่า ให้ดูครับนานๆนานๆมาทีหนึ่งนะครับ อ่าผมผมมีเทียบนะของ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับมาจากกรุงเทพ เนี่ยเห็นไหม นี่ครับนี่ครับ อ่าผมใช้คำว่าพิมพ์คล้ายกัน นะพิมพ์คล้ายกันแต่แบบเนี้ยผมไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ผิวเนื้อคนละอย่าง นะครับผิวเนื้อคนละอย่างกับที่ผมเล่นนะ ผมส่องนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง ผมส่ององค์นี้ก่อนนะครับ แล้วลองลองเทียบดูครับ มองเห็นไหมเนาะ น่าจะชัดอยู่นะครับพี่น่าชัดยะ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะส่วนแบบนี้ครับแบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะ ลองดูนะครับ แบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะ นี่เห็นไหมครับผมผมให้ดูสองแบบแบบนี้อ่าโอเคแต่ดูดูดูแบบนี้ดูง่ายแต่ถ้าส่องเนี่ยหลง นะผมใช้คำว่าถ้าส่องเนี่ยหลงครับ โอเคนะ นี่เห็นไหม หลังนี่หลังนี่โอเคอันนี้ผมส่งกลับนะ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับ อ่าโอเค อันนี้ของพระอาจารย์เมืองยโสนะครับก็นมัสการนะครับ องค์นี้นะครับไปที่ เอฟ ซี สมุทรเอ่อ เอฟ ซี ประจวบนะครับ เอฟ ซี ประจวบเนี่ย มามีพระมาห้าองค์นะครับ แบบนี้ นะครับพิมพ์เส้นได้แต่ เนื้อไม่ได้นะครับ พิมพ์เส้นได้แต่เนื้อไม่ได้อ่ะโอเคนะพอเข้าใจนะ องค์นี้โอ้เนื้อไม่ได้ครับ อันนี้เนื้อกระด้างไปเลยนะ <laughs> พอมองออกเนาะ แบบนี้ เนื้อกระด้างครับดูองค์องค์นี้ถือว่าดูง่ายนะ องค์นี้ถือว่าดูง่ายนะ สำหรับผมนะดูง่ายเลยนะครับแบบนี้ก็เช่นกันไปไม่ได้ครับ อของหกชั้นวัดวัดเกตนะก็ยังไม่ได้ครับองค์นี้ยังไม่ได้ หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ไม่ทราบที่นะก็เป็นเกจินะครับ สะสมได้นะครับ คะแนนนะครับก็ตัวผมยังไปไม่ได้อันนี้ผมส่งกลับนะครับ อีกท่านหนึ่งจาก กำแพงเพชรนะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชรเนี่ยมีพระ มาให้ชมเนี่ยเป็นสาย สมเด็จสององค์เป็นคะแนนนะครับคะแนนเนี่ยผมไปไม่ได้แต่ว่าเป็นพระดีอยู่ นะครับแต่ว่าไม่ใช่คือต้องต้องบอกก่อนว่าไม่เข้า สายที่เล่นเอาอย่างนี้นะครับผมใช้คำว่าไม่เข้าสายที่เล่นแต่ไม่ใช่พระสายโรงงานนะครับไม่ใช่พระสายโรงงาน อ่าไม่ใช่หลวงปู่นาคนะนี่ผมส่งกลับมีองค์หนึ่งนะครับมีองค์หนึ่งที่ผมเพิ่ง แบ่งออกไปด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็กลับมา แต่คนละพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์นี้ อ่าอันนี้ เอฟ ซี โอ้พอพอจะมองออกแสงเริ่ม เดี๋ยวนะครับแสงแสงจางๆนะผมขยับ ผมขยับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับ มีพระทั้งหมดเจ็ดองค์ผมจะย้ายมาด้านที่พอจะมีแสงนะผมใช้คำว่าผมจะย้ายมาด้านที่พอจะมีแสง ไม่แน่ใจว่าจะพอเห็นหรือเปล่านะครับ ขอขยับนิดนึงครับขอขยับนิดนึง ของท่านที่เอามาให้ชมแล้วก็ไม่ได้ลงช่องนะผมไม่ผมไม่ได้ลงให้นะเพราะว่า เดี๋ยวไปต่อนะครับ เอฟ ซี ก็มีจุดประสงค์อย่างชัดเจนครับเพราะว่าต้อง ไปให้ท่านอื่นต่อเพราะว่าชอบใครชอบมันนะผมใช้คำว่าชอบใครชอบมัน อ่าผมยังไม่ชอบผมไปไม่ได้นะครับก็สามารถไปต่อให้ท่านอื่นได้เลยอ่ะนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ คือผมเห็นเนื้อองค์นี้ในรูปนะผมเห็นเนื้อองค์นี้ในรูปผมก็เลยขอชมทำไมครับโอ้โห เพิ่ง อ่าแบ่งพระรอดนะเพิ่งแบ่งพระรอดไปให้ เอฟ ซี พี่ชาย จาก ฉะเชิงเทรานะครับขอขอบคุณมากๆครับ แล้วก็มีองค์นี้ครับที่ เห็นผิวเนื้อแล้วเฮ้ย โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะก็เลยขอ ขอชมแล้วก็ อ่ะก็ได้ได้ได้บูชาครับ อ่ะแบบแบบนี้ครับแบบนี้ ผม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 จะส่องให้ดูครับว่า ผิวแบบนี้กับผิวแบบนี้ต่างกันยังไง แบบนี้ ไม่ซึ้ง แต่ไม่ใช่สายโรงงานคือเป็นพระที่เป็นเป็นสายเกจินะผมใช้คำว่าสายเกจินะครับแล้วก็แบบแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ใช่สายโรงงานแต่ว่าเป็นพระดีนะผมใช้คำว่าเป็นพระดีแต่เป็นสายเกจิยุคหลังนะ อันนี้ผมผมจะไล่ไปทีละองค์แล้วก็ไปเจอองค์นู้นนะว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะครับส่วนอ องค์องค์นี้ก็ไปไม่ได้นะ อันนี้นะครับผงสุพรรณไปไม่ได้นะครับ พระลีลาผมก็ไปไม่ได้นะครับคือเนื้ออายุยังไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะครับ รอดูไปด้วยกันนะครับ คือผิวไม่ใช่สายโรงงาน นะ ผิวไม่ใช่สายโรงงาน แต่ว่าเป็นสายเกจิ นะครับ แบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ผิวไม่ใช่สายโรงงาน แต่เป็นสายเกจิยุคหลัง สังเกตองค์นี้ให้ดีๆ แล้วก็รอดูองค์ ที่ผมจะ ส่องไปนะครับ มองมองมองออกไหมครับ มองออกไหม เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว <laughs> คือยังไงล่ะ เพราะว่าพอวางกล้องปุ๊บ เหมือนกล้องจะจะซ้อนพระอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเทียบสององค์ดูง่ายๆแล้วกันครับ ขอเทียบสององค์แบบนี้ดูง่ายๆแล้วกัน อ่ะองค์ที่ได้บูชาก่อน นะครับ คืออยากอยากจะให้ดูผิวครับ ดูผิวท่านแล้วดูอายุของท่านนะครับ ดูผิวแล้วก็ดูอายุของท่าน เผื่อไปเจอครับ เผื่อไปเจอ เนี่ยผิวท่านนี้โอ้โหยังยังกับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะยังกับมะขามเปียก คือคือไม่ไม่ไม่ใช่แห้งไปเฉยๆคือคือถ้าถ้าแบบนี้นะ ถ้าถ้าถ้าแบบนี้คือแห้งไปเฉยๆ นะเนี่ยเนี่ย แบบนี้แห้งไปเฉยๆ แต่ไม่มีความฉ่ำอายุ เหมือนองค์นี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขอดูองค์เดียวนะเพราะผมถือพระไม่ค่อยถนัดครับผมถือพระไม่ค่อยถนัด อ่ะ ก็พระรอดที่ได้รับเข้าล่าสุดนะผมใช้คำว่าพระรอด ที่รับเข้าล่าสุด องค์ก่อนหน้านี้ผม แบ่งออกไปแล้วนะครับก็ได้องค์ใหม่เข้ามานะครับ ผมให้ดูผิวเนื้อครับผมให้ดูผิวเนื้อ อ่ะเผื่อไปเจอครับเผื่อไปเจอ ผิวท่านจะฉ่ำนะ ฉ่ำอายุเลยแหละ เนี่ยจับนี่โอ้โหแทบเหมือน คล้ายๆบอกว่าเหมือนเหมือนเราจับเทียนอะ <laughs> จะอธิบายยังไงล่ะ เหมือนเหมือนเราจับเทียนอะ คือจะไม่จะไม่กระด้างอะต้องผมอธิบายไม่ถูกครับ คือต้องต้องได้เห็น ต้องได้เห็นครับต้องได้เห็น เนี่ย อันนี้แสงก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ด้วยครับ เหมือนแสงจ้านะเหมือนเวลา เอฟ ซี ถ่ายรูปพระส่งมาเนี่ย เหมือนกันครับถ้าถ่ายใส่แสงไฟอย่างเงี้ย คือผมจะบอกว่าโอ้ถ่ายด้านนอกอาคารดีกว่าครับถ้าถ่ายแสงไฟส่วนใหญ่ผมก็จะ ไม่ค่อยได้ดูให้เลย นะครับผมผมไม่ค่อยได้ดูให้ อ่าลองลองลองดูครับลองดูเนี่ย พยายามจะให้เห็นชัดๆนะ คือลองเอาพระแท้ที่เป็นอ่า ของพระรอดที่เป็นเกจิสร้างขึ้นมายุคหลังเนี่ย ยุคหลังปี สองพันห้าร้อย ก็ได้ครับเอาเอาเอามาเทียบเนื้อหาได้ นะครับที่ที่เป็นพระแท้นะ โอเคนะองค์นี้ครับ อ่าได้ได้บูชานะองค์นี้ได้บูชาครับ โอเคขอบคุณมากๆครับวัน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 นี้เนาะวันนี้วันนี้ คร่าวๆครับอันนี้ผมส่งกลับนะ เปิดพระส่วนที่ไม่ได้ ไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดอีกทีนึงนะครับมาเปิดอีกทีนึงในวันถัดไปนะ ก็ของ เอฟ ซี จาก ขอเอ่อแจ้งชื่อของพี่ขวัญชัยนะขวัญชัยเดี๋ยวผมส่งไปนะครับพอพอดีชื่อเดียวกันนะครับ อ่า ชื่อเดียวกันนะส่งไปเดี๋ยวผมส่งกลับนะครับพระมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ